เรือทุกลำเลยเนาะท่านกำนันเนาะเตรียมพร้อมด้วยครับ
มีการ ครับ ฮะ
โดยเฉพาะเรือคู่เปิดสนามอย่างไม่เป็นทางการในวันนี้เนาะ
ฮะ เออ
เห็นเที่ยวแรกวันนี้ครับ
เอา
ครับสาวสวยสุภาพรเนี่ย
นี่ครับเที่ยวที่สองแล้วเรือบีมารยาทรู้เขารู้เรารู้เวลาจากเมืองเกินร้อยร้อยเอ็ดครับใส่เสื้อสีขาวสาวสวยสุภาพรวันนี้จะทำนำมาความเป็นสาวความสวยของเมืองร้อยเอ็ดรอกรอกเอาเรือไก่ทองกระทิงแดงจอมเจ้าชู้จากเมืองชาละวันใจอ่อนได้หรือไม่ได้ครับแม่ประทับใจ โอ้โห
จอมเจ้าชู้ด้วย นอนกันอีกลำครับเรือดังเรือดีครับในนามเทพส่องแสงครับ
ฮะ ฮะเอาละนี่เลยครับพี่น้องเทพนรสิงห์แปดแปดครับ อ่าเทพนรสิงห์แปดแปดพยัคฆ์ร้ายไม่มีคำว่าวันตาย หรือได้เรียกว่าดาวค้างฟ้าครับจากจังหวัดสระบุรีเริ่มวอร์มสนามแล้วครับพี่น้องโอ้โห ฮะแชมป์สดๆร้อนเมื่อวานนี้ที่สนามจังหวัดกำแพงเพชร
ครับนี่นะครับตัวจริงเสียงจริงครับ ไกรทองกระทิงแดงครับ
นี่ครับไก่ทองกระทิงแดง
โยมพ่อตะลือสิงห์เถื่อน พร้อมทั้งคณะหุงข้าว
แชมป์ ปีที่แล้ว
ใช่แชมป์วัดท่าหลวงปีที่แล้วในประเภทยาว
ถ้าหากว่าได้ยินเสียงนี้แล้ว มา
จากเมืองเกินร้อย
ผู้จัดการเรือน้องจะเดินทางมาถึงแล้ว กระบอกฝีพายของท่านรีบนำเรือลงน้ำเลยครับเพราะว่าเหลือเวลาอีกประมาณ ครึ่งชั่วโมงนะครับเราจะเรียกเรือคู่แรกเข้าเทียบทุ่นแล้ว
ฮะ ใช่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรือสี่สิบฝีพาย
ครับ
ซึ่งจะพายในรอบแรกๆฮะ
รอบแรกสี่เที่ยวเนาะจะเป็นเรือสี่สิบฝีพายทั้งหมด
ฮะ
ครับขอให้เรือทุกลำเลยนะครับเตรียมพร้อมนะครับในเวลาพิธีเปิดการแข่งขันนั้นเรือทุกลำครับต้องมาลอยลำหน้ากองอำนวยการยกเว้นเทพทองคำพรพญาตากแม่
ฮะ โอ้โห
เพราะว่าสามทุ่มใช่
อย่างไรเนาะ ได้รับเกียรติเป็นคู่เปิดสนาม
เปิดสนามครับอย่างเป็นทางการ
หลังจากที่ท่านประธานในพิธีให้เกียรติเปิดการแข่งขันเรียบร้อยแล้วครับ ก็ก็ต้องเรียนให้ท่านที่เคารพได้ทราบ
และไม่ติดปลายขออีก
โอ้โห
สองครับ
ฮะเป็นเรือคู่พิเศษมีรางวัลพิเศษให้
มีรางวัลพิเศษให้ครับจากนายดาบตำรวจจงรักและคุณครูสมเพชรสมศรีครับ
โอ้โห
เป็นรางวัลคู่พิเศษสามคู่ครับคู่ละสองพันบาท
ครับผม
ก็ได้ทุกลำมาเนาะ ครับผม เป็นคู่ให้เกียรติเป็นคู่เปิดสนามสนามบ้านหัวดงในปีนี้ครับ
ครับขึ้นไปแล้วครับสอนพรหมาสตามด้วยเรือดีเรือดังจากจังหวัดชัยนาทครับนั่นคือเรือพรพระยาตากครับ
วันนี้ลงสนามแน่นอนครับที่วัดหัวดงในนามของพรพญาตากจากจังหวัดชัยนาท
ฮะ ครับ ดูสิว่าชั้นเชิงฝีพายเมื่อวานนี้ต้องเรียนให้เรือยาวใหญ่ยาวกลางได้ทราบ ครับเมื่อวานนี้ เรือยาวใหญ่เรือยาวกลาง ต้องทราบนะว่าเรือยาวจิ๋วแข่งเมื่อวานนี้โอ้โห ประทับใจเข้าเทียบทุนตามเวลาแข่งขันมาตั้งแต่ต้นปลายสนามนี่คือเรือยาวจิ๋ว ฮะ ครับวันนี้ ท่านกำนันหัวดงท่านภัทรพงษ์เนาะ
ใช่
ภัทรประสิทธิ์ครับก็ถือว่าเป็นทายาทของตระกูลที่สร้างคุณประโยชน์ของจังหวัดที่มาถึงเตรียมพร้อมแล้ว
ใช่
นี่นะครับพี่น้องชาวหัวดง อะไรอะไรที่หัวดงทำไปด้วยความเรียบร้อย อะไรอะไรที่พี่น้องหัวดงทำไปด้วยความดีก็เนื่องเรามีผู้นำที่ดีของชุมชนของแต่ละหมู่บ้านไม่ว่าจะเป็นเทศบาลไม่ว่าจะเป็นองค์การบริหารส่วนตำบล ไม่ว่าจะเป็น สถาบันพ่อบ้านแม่บ้านก็คือกำนันผู้ใหญ่บ้าน ร่วมมือกันสมานฉันท์ทำอะไรอะไรก็เรียบร้อยไปหมดครับนี่ครับคือศักดิ์ศรีของคนหัวดง และวันนี้ นอกจากตำบล ตำบลหัวดงแล้วสิ่งที่น่าชื่นชมนั้นจะมีผู้นำท้องถิ่นทั้งท่านนายกอบต และกำนันผู้ใหญ่บ้านในเขตตำบลอีกหกตำบลใกล้เคียงแหมประทับใจครับพี่น้อง
ครับและเทศบาลหลายๆเทศบาลเนาะท่านกำนัน
ฮะ ฮะ ใจเย็นๆครับขณะนี้ เรือที่อยู่บนบนฝั่งเนาะ
ภาพบนฝั่งครับ
เรือบกเนาะ ที่อยู่บนบก
ยังไงก็รีบลงเนาะ เรือที่อยู่บนฝั่งรีบนำเรือของท่านลงน้ำ
ครับ ฮะ
ทุกเจ้าภาพนะครับหรือได้ส่งตัวแทนมาเพื่อประกอบพิธีมอบ มอบของรางวัลและมอบ มอบปัจจัยสนับสนุนการจัดงานประเพณี ขอเรียนเชิญผู้แทนของท่านวินัยภัทรประสิทธิ์สสจังหวัดพิจิตรครับ ผู้แทนของท่านไพฑูรย์
สำหรับผู้ใจกุศลผ่านไปมาก็แวะมาจับจองดอกไม้เชิดเจทองกันเลยนะครับนะ
ท่านนราพัฒน์แก้วทองสมาชิกสภาจังหวัดพิจิตรขอเรียนเชิญครับ
เออก็ร่วมด้วยช่วยกันนะ
เทศบาลตำบลหัวดงโดยคุณธีรโรจน์ภัทรประสิทธิ์นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลหัวดงเชิญครับ
เชิญครับบรรดาสาธุชนผู้ใจกุศลนะครับ ก็มาร่วมบูชาดอกไม้ธูปเทียนทองกันก่อนนะ เออยังไงก็บูชาดอกไม้ธูปเทียนทองกันก่อนนะครับ
องค์การบริหารส่วนตำบลหัวดง
แล้วก็ไปชมเรือกันนะ
โดยท่านนายกมนูจิตเสถียรเชิญครับ บริษัททีซีฟาร์มาเคมจำกัดผู้แทนของคุณสายพินพหลโยธินเรียนเชิญครับ บริษัทเบสบอลโดยคุณ โดยคุณบัญชาหรือคุณทรงสิทธิ์สดศรีขอเรียนเชิญครับ บริษัทเครื่องดื่มกระทิงแดงจำกัดขอเรียนเชิญครับผู้แทนของบริษัทกระทิงแดงจำกัด บุรี ผู้แทนของคุณสุทินคุณวลีภาษีวมาศขอเรียนเชิญครับ
เออผ่านไปมาก็จับจองดอกไม้ธูปเทียนทองก็จะละจุดนะครับนะ
บริษัท
เออบริการแล้วเดินนักเรียนก็มาช่วยกัน
โรงสีไฟสิงโตทอง
ก็ขอเชิญคุณแม่จ๋าร่วมด้วยช่วยกันนะจ๊ะ
ไรอินเตอร์เทรดโดยคุณวิรัตนิทองและ
ดอกไม้ธูปเทียนทองแม่ปัจจัยใส่บาตรนะครับความสุขมาให้
วิรัต ชัย
นำความเป็นมงคลมาให้ ขอเชิญครับ
ฟู้ดอิสรีสอร์ทโดยคุณเจษฎารัตนบุรี ขอเชิญผู้แทนของคุณเจษฎารัตนบุรีมอบ ห้างหุ้นส่วนจำกัด เก้าสิบห้า ค้าวัสดุและอุปกรณ์ สะหลวงโดยคุณเป็นจำกัด คุณประพัฒน์คุณจิรวรรณมีอิสระขอเรียกเชิญผู้แทนของคุณประพัฒน์คุณจิรวรรณมีอิสระ ห้างทองการเกษตรของช้างขอเรียนผู้แทนของห้างทองการเกษตรของช้างครับ ท่านกำนันภัทรพงศ์ภัทรประสิทธิ์ หกหมื่นห้าพัน บาทเจ้าของรางวัลเรือยาวประเภทสี่สิบฝีพายขอเรียนเชิญ ท่านภัทรพงศ์ภัทรประสิทธิ์กำนันตำบลหัวดงครับ คุณประมวล คุณประมวลประมูลชัยพร้อมด้วยตัวแทนได้โปรดกรุณานำการไปเลยครับ ห้างหุ้นส่วนจำกัดลำพระพลาก่อสร้างโดยคุณสิทธิพงศ์คงพระขอเรียนเชิญครับ ห้างหุ้นส่วนจำกัดลำพระพลาก่อสร้างคุณสิทธิพงศ์คงพระ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ครับ ครับก็ขอให้เรือทุกลำเลยครับนำฝีพายลงเรือ แล้วเตรียมลอยลำมาหน้ากองอำนวยการเดี๋ยวนี้เลยครับ ทุกลำก็ต้องเตรียมพร้อมนำเรือของท่านลงเรือและนำเรือลอยลำมาหน้ากองอำนวยการเดี๋ยวนี้นะครับติดกับสาวเมืองนนท์นะครับ เพราะว่าพญาชลวันนั้นกำลังเดินทางมาเพราะว่าฝีพายเรือนั้น ไปเลือกตั้งนะครับผมเสร็จแล้วครับกำลังเดินทางมาแล้ว เพราะฉะนั้น เราจะพายเที่ยวที่หนึ่งไก่ทองกระทิงแดงสาวสวยสุภาพร คู่ที่สองนั้นเพชรวิเชียรกับเจ้าแม่ประดูทองเราจะข้ามมาคู่ที่สี่หงชัยยินติดสาวเมืองนนท์นะครับเพราะฉะนั้นเรือทั้งหกลำครับนำเรือไปสู่จุดปล่อยเดี๋ยวนี้เลยนะครับ
เอ่อครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ ถ้าเราดูตารางการแข่งขันเรือในวันนี้แล้ว คู่แรกเปิดสนามในวันนี้ส่วนการพายเปิดสนามเป็นทางการนั้น เราจะให้เรือคู่ที่หกที่เจ็ดที่แปดเป็นเรือคู่พิเศษครับเปิดสนามหลังจากที่ท่านประธานให้เกียรติเปิดการแข่งขันแล้วเราจะไปไปตามที่ได้เรียนให้ทราบไปแล้วนะครับ
ครับก็ขอให้จุดปล่อยครับตอนนี้เรียกเรือคู่ที่หนึ่งในรายการเข้าเทียบทุ่นได้เลยครับ ระหว่างไก่ทองกระทิงแดงอยู่ร่องน้ำแดง สาวสวยสุภาพรร่องน้ำน้ำเงิน แล้วต่อด้วยเทพเพชรวิเชียรร่องน้ำแดงเจ้าแม่ประดูทองเจ้าแม่ประดูเงินร่องน้ำน้ำเงิน ครับก็ขอให้ จุดปล่อยนะครับเรียกเรือคู่ที่หนึ่งเข้าเทียบทุ่นเลยครับ
ครับยังมีเรืออีกหลายลำ ยังอยู่ที่เรือและก็ อยู่ทางโน้นนะยังไม่ได้ลงน้ำครับพวกเราต้องให้ความสะดวกกับทีมเรือที่จะเรือลงน้ำด้วยนะครับ ขอให้สนามไปเคลียร์ไปเคลียร์ครับเคลียร์พื้นที่ที่จะนำเรือลงตัวนี้ผู้จัดการเรือหลายคนมาบอกว่าไม่สามารถจะนำเรือลงน้ำได้ ผู้ใหญ่โจ คุณกนันนะครับขอให้ ผู้ใหญ่หนู ไปดูไปเคลียร์พื้นที่เพื่อจะนำเรือลงให้สะดวกให้ความสะดวกกับทีมเรือต่างๆท่านนายกภาคภูมิภัทรประสิทธิ์และท่านกำนันภัทรพงศ์ภัทรประสิทธิ์และท่านที่มีเกียรติจากฝ่ายต่างๆได้ให้เกียรติมานั่งเป็นกำลังใจเป็นเกียรติที่จะร่วมเป็น เกียรติในพิธีเปิดการแข่งขันเรือวันนี้ขออนุญาตได้ขอบคุณครับ เรือที่ไม่ใช่สี่คู่แรกเนาะ ครับก็สนามกับสาวสวยสุภาพร เมธีเพชรวิเชียรเจ้าแม่ประดูเงิน ของชัยสิทธิ์สาวเมืองนนท์นะครับขอให้นำเรือไปคอยจุดปล่อยเลยครับ
ครับและเพชรประกายบ้านกับสอนพรหมมาศนะครับ
ครับก็ขอให้นำเรือขึ้นไปคอยจุดปล่อยเลยครับ เพื่อจะพาย ครับเพื่อจะพาย ก่อนเวลาครับเปิดสนามก่อนเวลาส่วนเรือคู่จะพายเปิดสนามไปทางการนั้น จะเป็นการพายเชือกที่แปดเนาะ
ครับ
คือเทพทองคำสอนอภรพญาตาก
สอนพญาตาก
แม่พิกุลทองพญาราชสีห์เจ้าแม่ประดู่เงิน นะครับเวทกลางฮะกับเรือ ชาละวันศิโลสองครับ
ครับก็ขอให้เรือทั้งหกลำนะครับไม่ต้องเข้าร่วมพิธีเปิดการแข่งขันแล้วนะครับในพิธีเปิดการแข่งขันนั้น
ฮะ ครับ
เรือทั้งหกลำให้ไปกองทุ่นคอยเลย
ครับ
โดยเฉพาะเทพทองคำกับพรพญาตาก
ใช่
นอกนั้นทุกลำต้องมารอยลำหน้ากองอำนวยการครับในพิธีเปิดการแข่งขัน เราจะแข่งสี่เที่ยวแรกก่อนนะครับ
ฮะ
โดยเฉพาะคู่ที่หนึ่งนั้นไกรทองกระทิงแดงจะพบกับสาวสวยสุภาพร
สาวสวยสุภาพร
ผู้ใหญ่หนูครับนะขอความกรุณาด้วย ช่วยไปเคลียร์สถานที่นะครับนะเนาะ เรือที่จะนำลงสนามครับนะเพราะว่าตอนนี้ แจ้งมาว่า นะสถานที่นะครับนะบริเวณที่จะนำเรือลงนั้น จะมีปัญหาเล็กน้อย ผู้ใหญ่โจกับผู้ใหญ่โหนครับช่วยเคลียร์ด้วยฮะ เราเวลากระชั้นชิดกันมาแล้ว
ครับก็ขอให้เรือคู่แรกเลยนะครับไปแล้วครับไกรทองไปแล้ว สาวสวยสุภาพรลงเรือแล้วครับเพชรวิเชียรอยู่ตรงไหนเอ่ยเรือเพชรวิเชียร เพชรวิเชียรลงเรือด้วยครับ
ครับเรือเพชรวิเชียรครับพรเมธีเพชรวิเชียร ฮะกรุณานำฝีพายลงเรือด้วยครับเครื่องเสียงอย่างไรก็ ด้วยเช็คแล้วเพราะว่ายิ่งคนมากเท่าไรเสียงมันจะหายไปเป็นธรรมชาติ
มันหายไปได้ไงไหม
เพราะว่าระบบระบบระบบความความสัมผัสของเสียงกับคน
อ๋อครับผม
อ่ามันเป็นเทคนิคเป็นระบบอยู่
เขาเรียกมันหนาแน่นขึ้น
อ่าฮะฮะฮะ ก็ต้องขออนุญาตที่ขอบคุณด้วยความจริงใจ เรามีนักการเมืองแบบนี้ครับ ชาวจังหวัดเกียรติภูมิใจดีใจครับอย่างน้อยที่สุดท่านก็มีน้ำใจมีความคิดที่จะได้สืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีคู่บ้านคู่เมืองของคนจังหวัดจิตรนั่นคือ ฮะ ไปคอยที่จุดปล่อยได้แล้วนอกจากนั้นต้องนำฝีพายลงเรือแล้วนำเรือมารอยลำตรงนี้ฮะจุดบรรยายการแข่งขัน ฮะ นี่นะครับทิศตะวันออกเพชรประกายมาศจำไม่ผิดใช่ไหม นี่ครับเรือดีวัดกำแพงดิน ตามด้วยเรือแม่พิกุลทองวัดบึงตะโกนครับ แม่แต่งโขนใหม่ผมจำไม่ได้เลยฮะ
ขออนุญาต
เราใหม่
พ่อขออนุญาต test ไมค์นะพ่อเนาะ test test พี่โหล test ได้ยังพี่โหลดโหลดได้ยังผมได้แล้วล่ะ
เหรอ หนึ่งสองอย่างนี้ได้ไหมครับเอาเอาเอาแบบของกำนันอ่ะเพราะผมมาไกลมาจากกรุงเทพ
ครับพี่น้องที่เคารพครับ เรือไกลทองกระทิงแดงครับจอมเจ้าชูจากเมืองพิจิตรเข้าเทียบทุ่นแล้ว ครับ ตามด้วยเรือสาวสวยสุภาพร สาวสวยสาวงามจากเมืองร้อยเอ็ดเมืองเกินร้อย เรือดีเรือเด่นเรือดังเรือประเภทดีมารยาทจากแดนอีสานครับในประเภท ยาวกลางไม่เกินสี่สิบฝีพาย ครับกำลังนำเรือรอยลำพร้อมเข้าเทียบทุ่น ปี ไหวครู
ครับก็ขอให้ทุกเรานะครับตอนนี้ทั้งสี่คู่นะครับนำเรือไปยังจุดปล่อยนะครับ
ก็มาแล้วไม่เป็นไร
ไกรทองกระทิงแดง ก็ถือว่าเป็นเรือเก่งบ้านเราที่นี่ อยู่ร่องน้ำแดงครับเจอกับสาวสวยสุภาพรจากอาจสามารถร้อยเอ็ดร่องน้ำน้ำเงินพระรถ
แหมนี่ ชาวหัวดงใจดียังของอะไรให้ทั้งนั้น จะลำบากแค่ไหนแต่ว่าเวลาเร็วมันห้ามรุ้นนะ <laughs> ตรงนี้ครับต้องปราดปรา ปลอดคนหน่อย
ปลอดคน เดี๋ยวโยเดี๋ยวเย
ฮะ
ครับ พี่พี่สำรวยขอสายเขียวนิดพี่นิดนึง
ฮะ
สายเขียวหน่อยพี่นิดเดียวเทศ
เทศโ
โอเคพี่
ฮะ
ครับ
และโดยเฉพาะยิ่งสนามแห่งนี้เรียนให้เช้าได้ว่า สถานที่กำลังดำเนินการก่อสร้างจะลง
เดี๋ยวทันใจไหวทันตามกรรมการยิงปืนขึ้นฟ้าดังเปี้ยผาเสียงดวงกันมาเมื่อแล้วน้ำแดงกระทิงแดงกระทิงแดงบอกว่าไก่ทองไก่ทองเพราะไก่ทองกำลังน้ำได้มากบอกว่าสู้ตายถวายวัดเจอกับเรือร่องน้ำน้ำเงินไม่ใช่ใครที่ไหนสาวสวยสุภาพรไม่แน่จริงไม่มาจะอาจสามารถในน้ำร้อยเอ็ดบอกว่าขยี้ตีขึ้นมาผายไปร้องไปว่าฮีฮ่อฮ่อฮีฮ่อฮ่อหรือว่าจะแสงได้หรือไม่ได้
ได้ไม่ได้ไม่หนองผู้เปิดสนามในวันนี้ของท่านสสวินัยภัทร
มาติดว่าไก่เฮ้ยไก่ทองเหลือดีเหลือดังของเราเป็นน้องเขาหัวโดนน้องหัวแม่หัวอยู่ตรงไหนฝั่งตลาดฝั่งถนนหรือว่าไก่ทองไก่ทองไหนแล้ววันนี้ผู้แรกเปิดสนามในนามของสาวเอ๋ยสาวสวยสุภาพรมาจากเมืองเกิดร้องจังหวัดร้อยเอ็ดหรือว่าวันนี้จังหวัดชิงชัยยิงนะวัดหัวโดได้หรือไม่ได้
ได้หรือไม่ได้ยังมองไม่ออกแล้วก็บอกกันไม่ได้ก็ลองน้ำแดงในหนาของไหลทองในฐานะเจ้าถิ่นอันที่ขยี้มันก็เป็นนาของสาวสวยสุภาพรเรือดีเรือดังจากเมืองเกินร้อยร้อยเอ็ดกับลองน้ำด้วยต่างคนต่างจับต่างคนต่างไปไม่มีการดอกแล้วหัวเรือต้องมาอยู่ยังบอกแล้วก็บอกไม่ได้ว่าใครนำใคร
ไก่ตามไก่ตามมาแล้วไก่ทองกันทีแล้วบอกว่าเป้าหมายนั้นมีไว้พุ่งชนเสียจะมาเลยวันนี้เป็นผู้เปิดสนามจากเป็นนักแข่งว่าแล้วรองเท้าสีแดงใส่เสื้อกันสีแดงเลยผมก็บอกเสื้อจะไปไหนแต่แล้วดูตัวสาวสวยสุภาพรเก่งโดนน้อยวันนี้ใส่เสื้อสีขาวสดใสดูรองเท้าสีแดงเริ่มกอดคอแล้วเริ่มกอดคอคอหัวไปไปไป
ว่าแล้วเรือดีไก่ทองกระทิงแดงหนึ่งสีแดงบอกว่าสู้ซ่าสู้ซ่าสู้ซ่าปอดแล้วปวดคอได้พอการที่เราถึงจะพายหนีพายหนีพอไปว่ากันเรือดีที่ร้อยสาวสวยสวยไปแล้วพายกี่แล้วนี่สีตัวสีฟ้าทันหรือไม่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 ทันแล้วก็ค่อยๆปล่อยให้จอมเจ้าชู้ไก่ทองกระทิงแดงค่อยๆพายหนีเข้า เส้นชัย
ครับตอนนี้เข้าเป็นไทยกรรมการผู้ทรงเกียรติไม่รอช้ายกธงแดง ไกรทองกระทิงแดงเป็นเรือชนะไกรทองกระทิงแดงเป็นเรือชนะครับพี่น้อง
แหม